เสริม ลานหินนะฮะตรงนี้ ว้าย โอ้ยชันมาก
มันชันแบบมันชันเรื่อยๆอ่ะ เลยเข็นดีกว่าเนาะ
เรียบหน้าผาเลยนะ
โอ้ ใกล้มากค่ะ ใกล้หน้าผามาก แปลกเนาะเป็นดินทรายเนาะ
กม.9นะ ผาหล่มสัก กม.9อยู่ตรงนี้เอง ผาหล่มสัก กม.9เดี๋ยว ดูดิจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปตัวผาอยู่ตรงนู้นนะ ตัวผาอยู่ตรงนู้น ถึงผาหล่มสักนะฮะ ก็จะมีที่จอดรถให้นักท่องเที่ยวเนาะ ที่เช่าจักรยานมาขี่นะฮะ เรียงกันอย่างเงี้ยเป็นตับอันนี้กรุ๊ปเรานะฮะ5 คัน ตรงนี้ นี่นะฮะ เรียงเป็นนี้เดี๋ยวเขาจะแจกไฟนะฮะจะมีเจ้าหน้าที่แจกไฟเพื่อว่าขากลับ นะฮะ ไฟฉายรับที่นี่ นี่นะฮะที่นี่ ที่ไหนที่นี่ <laughs> หายไปไหนหมด เดี๋ยวไปดูป้ายผาลมสักกัน โอ้โหเยอะนะเนี่ยไม่ใช่น้อย จะพอไหมเอ่ย เขามีอะไรอย่างนี้นะฮะไหนตีนผงตีนผีอยู่นี้ เฮ้ยว่า ผาลมสัก ก็คือเป็น จุดเขาเรียกว่า นักท่องเที่ยวที่มาภูกระดึงนะฮะจะต้องมาที่นี่นะ ผาลมสักถ้าเดินมาจาก ที่พัก9 โล นะปั่นจักรยานมาก็9 โลนะฮะไม่ใช่ใกล้ขึ้น แต่ว่า ก็เร็วกว่าหน่อยเนาะ นะฮะเพราะมันมีทางลงทางขึ้นนะ ปั่นจักรยานมาก็สบายไหม ถ้าคนที่เคยปั่นอยู่แล้วนะฮะเคยปั่น ระยะทางไกลๆนะ10 โล20 โล30 โลก็พอไหวนะฮะ มันมีทางขึ้นนะ แต่สำหรับคนที่ ไม่ค่อยได้ปั่นจักรยานนะเหนื่อยเอาเหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามันมีขึ้นเขาลงเขานะ แล้วก็มีบางที่แบบ เป็นร่องน้ำเป็นร่องหินอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะฮะ งั้นเจ้าหน้าที่ก็จะถามก่อนว่า ปั่นแข็งไหม หรือประคองรถอยู่ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นรถแฟลตไบค์ด้วย นะฮะ เสือภูเขาก็มีนะฮะธรรมดาก็มี นี่นะฮะ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยว มาจบกันตรงนี้นะฮะภูกระดึง แล้วก็ ดูพระอาทิตย์ตกกันนะฮะ
ดูก่อนดูก่อน
แล้วก็
มันซูมแล้วมันก็ต้องขึ้นไง
คือหินก้อนนี้แหละนะฮะ หล่มสัก ข้างล่างน่าจะเป็นอำเภอหล่มสักนะฮะก็ถึงเรียกว่าผาหล่มสัก เนาะ เพชรบูรณ์นะฮะผาหล่มสัก คืออำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์ประมาณนี้ นะ มุมนี้ก็เป็นมุมที่ นี่นะฮะ เป็นมุมที่ ใฝ่ฝัน เนาะเดี๋ยวผมไปหามุมให้ดูดิ สำหรับคนกลัวความสูงอย่างผมนะฮะ ก็จะไม่ค่อย มากี่ครั้งก็จะไม่ได้ไปนั่งนะฮะ เพราะว่ามันโคตรกลัวเลย นั่นนะมันจะเวิ้งๆอย่างเงี้ยนะ จะอารมณ์ประมาณนี้ นะมีต้นไม้ต้นนี้ แหมถ้าต้นไม้ต้นนี้มันถูกฟ้าผ่าแล้ว ไฟไหม้ตายไปนี้สงสัย เรียบร้อยนะฮะ สงสัยต้องสร้างต้นหลอกมาเลยนะเนี่ย นะ อยู่มานี้มา 20-30 ปีนะต้นนี้นะ ถ้าวันดีคืนดีฟ้าผ่าแล้วหักลงไป โอ้โห หมดนะโล่งไปเลย นี่นะฮะ ข้างล่างก็จะเวิ้งไปเลยนะฮะ หลุดจากขอบนั้นก็ ถึงนู่นเลยนะฮะยอดไม้ข้างล่างตรงนู้น
มาไม่บังแล้ว
โอ้ นี่นะฮะ หลุดจากขอบหน้าผาหินลงไปนะก็ นู่นนะ ลงไปถึงยอดไม้ข้างล่างนู่นนู่นนู่น
จะปรับกล้องกันอีกเหรอ
นู่นนะฮะ
ถ้าเกิดนานขนาดนี้บอก
ลึก เอาการเลยนะฮะหลายร้อยเมตร
โอ้นี่ไปนั่งตรงนู้นใช่ไหม
ฮะ
สุดยอดเลย
ฮะ ไม่ไหวเหมือนกันนะเห็นแล้วเสียว
อืม เดี๋ยวแม่ไปนั่งตรงนู้น ไกลมาก
เอายัง
เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ก็ได้นะ
ได้รูปแล้วแล้วเราก็ไป
ตรงนี้ได้
ตรงนี้น่าจะเป็นอำเภอหล่มสักนะเพราะว่าเรียกว่าผาหล่มสักมุมนี้จะเป็นเพชรบูรณ์เนาะ
ไหนเหรอ จริงเหรอเออ
มาจากเพชรบูรณ์
โอ้สุดยอดอ๋อต้องถ่ายตรงนี้เพื่อที่ได้ภาพตรงนู้น
เนาะ ใช่คราวก่อนก็นอนถ่ายตรงนี้นะ
สุดยอดเลย
ทำเป็นนักแม่นปืนเลยนะนอนถ่ายตรงนี้
อ๋อนอนถ่ายแบบว่าเล็งไปตรงนู้นใช่ไหมเออ
ถ้านอนยิงใช่ เป็นบุคคลทำการรบในแนวนอนเลยตรงนี้
อ๋อนี่อันนี้คิวนี้
<laughs> เอาเชิญเลยครับ
ค่ะเชิญเชิญค่ะเชิญไหนดูซิ
สวยครับต้องนอนตรงนี้ฮะ
ต้องทำท่านอนถ่ายด้วย
ใช่
<laughs> อุ๊ย
กลัวคนนอนจะตกลงไปนะ
ใช่ใช่มันภาพมันคือเป็นภาพแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ฮะ อ้าวเดี๋ยวแทนค่ะ อืมสุดยอดเลยเป็นไง
ก้อนนี้ก็สวยนะตรงนี้จะเป็นหินตะปุ่มตะป่ำหน่อยนะสวยเหมือนกัน เนี่ยมุมนี้
อืม
บางหลายๆมุมนะบางคนไม่ได้เห็น ใช่นี่นะมุมนี้ผมพามาดูนี่ตรงนี้จะเป็นร่องหินเดินได้เลยเนี่ย
อันนี้เหมือนเขาตัวเล็กๆอะ
นี่นะฮะ
เหมือนเขาตัวเล็กๆอ่ะ
เดินมา เป็นร่องหินนี่ เดินมาตามร่องหินนี้ได้เลยนะเนี่ย แล้วก็มาตรงนี้ โอ้ตรงนี้ก็ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย
แล้วไปถ่ายที่ป้าย กำกับแล้ว
เวิร์กนี้ก็ อุ้ยเสียว
เหมือนหินปะการังอ่ะ
นะมันเป็นเหมือนหินปะการังที่ยกตัวขึ้นมานะ
มันเหมือนหินปะการัง
ปะการังใต้ทะเลก็อย่างเงี้ย
มันอะเห็นปะมันจะแบบคล้ายๆปะการังที่อยู่ในทะเล
อ่ะมาตรงนี้กันบ้างดีกว่ามาเอามุมแถวนี้กันมาสวยๆปะการังแถวนี้ เดี๋ยวจะชักภาพแถวนี้ให้กับผู้สนับสนุนการเดินทางของเราก่อนนะฮะ